สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆนะครับผม มาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับ เลขเด่นโอสายลุยนะครับผม ก็กราบประทานขออภัยในงวดที่ผ่านมานะครับก็ไม่เข้านะครับผม ก็เลขมีเข้ามีหลุดนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาตามต่อกันในงวด 16 พฤศจิกายน 2568 นะครับผม ในงวดนี้นะครับผมได้มาแล้วครับ ก็ก่อนจะไปรับชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการเข้ารับชมทุกท่านด้วยนะครับผม เป็นเลขเด่นโอสายลุยก็หาเลขเด่นมาให้เพื่อนๆได้รับชมเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำเพื่อนๆนะครับผมเล่นการพนันแล้วก็ได้เลขไปก็เอาไปเสี่ยงลอตเตอรี่สักใบ2ใบนะครับมีน้อยซื้อน้อยมีเยอะก็ซื้อตามงบนะครับ โอเคครับวันนี้ก็มาพบกันในวันพุธนะครับผม วันที่5วันลอยกระทงพอดีนะครับ2568นะครับผมก็เป็นวันดีนะครับวันนี้ให้วันนี้เลยนะครับผม เราก็จะไปตามต่อในงวดของวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 เลยนะครับ ไปชมกันเลยครับว่าจะมีตัวไหนครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการเข้ารับชมด้วยนะครับ โอเคไปชมกันเลยครับ มาแล้วครับผมมาตามต่อในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 นะครับมาพบกับเลขเด่นโอสายลุยอีกแล้วนะครับ งวดนี้นะครับผมเลขเด่นตัวเดียวเหมือนเดิมนะครับ6นะครับ จะลูดจะวิ่งอะไรก็6นะครับงวดนี้3ตัวก็ชุดเดียวครับ5 6 6 5 6 6นะครับ2ตัว4ชุดเหมือนเดิมมี60 63 56 66นะครับเน้นแต่6งวดนี้ ตัวเด่นสุดก็คือ66แล้วก็ตัวรอง56ชอบมากที่สุดคือ66นะครับงวดนี้ขอให้เพื่อนๆเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับ เลขเด่นก็จะมีประมาณนี้นะครับผมระวังเบิ้ลนะครับหวยออกวันอาทิตย์นะครับ โอเคครับ โอเคครับผมเลขเด่นโอสายลุยก็จะมีประมาณนี้นะครับผม งวดนี้ก็คือหวยออกวันอาทิตย์นะครับ ระวังเบิ้ลนะครับผม ก็เลขเด่นก็คือ66นะครับ เน้นๆก็คือ66นะครับไม่ต้องกลับด้วยนะครับผม ตัวรองก็คือ56แต่ชอบ56กับ66นะครับงวดนี้ ก็เพื่อนๆชอบตัวไหนลองเอาไปเสี่ยงลอตเตอรี่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม เพื่อนๆเข้ามารับชมก็ขอให้เฮงๆปังๆนะครับขอให้ท่านโชคดีในงวดนี้ขอให้เข้าเต็มๆนะครับงวดนี้สาธุสาธุสาธุนะครับผมโชคดีทุกท่านครับ